มาจุดนี้แหละ ย่างเข้ามานะครับ แต่ว่าแปลกนะครับ ผมมองบ่เห็นศาลอย่างบางนี้จะเป็นบริเวณครับ ตรงนี้จะว่างเปล่า ที่นี่หลังจากนั้นผมก็เลยย่างเข้ามาเนาะว่าสิมาไหว้นะครับ เห็นผู้เฒ่านั่งอยู่นี่ประมาณ 7-8 คน เห็นผู้เฒ่านั่งอยู่นี่ประมาณ 7-8 คน
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV เนาะวันนี้มาตาม ความฝันนะครับที่ศาลตะเซหลักกิโลเฮียนให้โชคนะครับพี่อำพลนะครับแกฝันได้ตัวเลข680 680ครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่งวดที่ผ่านมาเนาะช่องพ้นชาแนลมาขอโชคลาภวิสารตาเซตาจันยายมี่นี่ นะครับ หวยเข่า แม่งวดที่ผ่านมา งวด แล้วก็งวดนี้นะครับ16มิถุนายนปี2566นี่ ช่องของพ้นชาแนลเดินทางมาครับต้นคลิปของงวดนี้เลย ตั้งใจมาขอเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับหลังจากขอไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม มีเรื่องที่น่าเศร้าใจมากนะครับน่าเศร้าใจแล้วก็หดหู่มากนะครับที่ช่องคนได้ลงคลิปไปมีผู้บ่หวังดีเนาะน้องอามเนาะ
ครับ
มาทุบนะครับมาทุบศาลนะครับศาลตรงตะเซตะจันยายมี่นี่ซึ่งแต่ก่อนนี่สวยงามนะครับสวยงามทุกศาลเลยนะครับแล้วก็ เละตุ้มเป๊ะไม่มีชิ้นดีนะครับบ่สามารถที่จะประกอบขึ้นมาได้นะครับผมก็ เสียใจนะครับแล้วก็นอนคิดบางคืนนี่ก็นอนคิดมาจากโคราชนะครับนอนก็ คิดถึงว่าเอ๊ะต่อไปนี่ผู้ที่เดินทางมากราบไหว้นี่ สิไหว้หม่องใด สิมาไหว้จังใดศาลมันก็พังหมดหรอ แต่ว่าก็ยังมีเสากิโลยังอยู่นะครับที่นี่ผมก็เลยในฝันผมก็เลย มาจุดนี้แหละ ย่างเข้ามานะครับ แต่ว่าแปลกนะครับ ผมมองบ่เห็นศาลอย่างมองนี่จะเป็นบริเวณที่โล่งนะครับว่างเปล่าเลยนะครับ ตรงนี้จะว่างเปล่า ที่นี่หลังจากนั้นผมก็เลยย่างเข้ามาเนาะว่าสิมาไหว้นะครับเห็นผู้เฒ่านั่งอยู่นี่ประมาณ 7-8 คน 7-8 คนนะครับแล้วก็มีเด็กน้อยผู้หนึ่งนะครับในฝันนะครับท่านผู้ชม มีเด็กน้อยผู้หนึ่งที่นี่ผมก็เลยย่างเข้ามาว่าสิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นพากันเฮ็ดหยัง ผมก็ถามไปคำสองคำเพิ่นบ่ปากแต่ว่าเพิ่นนั่งอ้อมวงกันเด้ บัดนี้ผมก็เลยมองเข้าไปก้มมองเข้าไปเป็นกระบุงนะครับเพิ่นพากันนับเงินอยู่
อืม
ผมก็ถามว่านับเงินเฮ็ดอีหยังนี่ล่ะผมในฝันเนาะผมก็คลับคล้ายคลับคลา บ่มีไผบอกกับผมจักคนเลย แล้วก็คนที่นั่งอยู่หัวก็มีอยู่สามท่านนะครับเป็น สิเชิงว่าเป็นผู้เฒ่าว่าแต่ว่าใส่ชุดสีขาวแต่ว่าบ่เชิงขาวนะครับเป็นออกเทาๆผมพยายามเพ่งไปที่หน้าของเพิ่นนะครับทั้งสามคนเลย แยกบ่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พยายามมองนะครับมองบ่ฮู้แยกบ่ออกเลย ผมก็ถามพยายามจะถามนะครับเหมือนว่าเพิ่นบ่สนใจผมเลยนะเพิ่นบ่เว้านำ นะครับเหมือนบ่อยากเว้านำเลยที่นี่ เมื่อเพิ่นบ่เว้านำผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังผมก็เลยกำลังจะย่างหันหลังกลับไป แล้วก็ได้ยินเสียงเพิ่นบอกว่า นับเงินได้680 บาทบ่ทันพอได้ลูก ได้ยินแค่นี้แหละครับ ผมก็เลยย่างออกมาเลยหลังจากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาก็เลย ตื่นเช้ามาผมก็เลยมานั่งเรียบเรียงความฝันเบิ่ง ผมได้มาตรงนี้อีหลีนะครับท่านผู้ชม นะครับ หรือว่าเพิ่นอยากให้มาหาเพิ่นน่ะอยากมาเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับ หรือว่าผมจะถือชะตากับเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับ หลังจากที่ผมมาขอโชคครั้งแรกเพิ่นก็ให้เขาเต็มๆนะครับ ท่านผู้ชมตรงนี้ก็ ถือว่าเสียใจอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ศาลนี่จะเกิดขึ้นบ่ได้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตายาหรือคุณพ่อยานะครับ ที่เพิ่น มอบสถานที่นะครับ เป็นสาธารณะเป็นที่ของเพิ่นเองนะครับ แต่เพิ่นก็ให้สร้างศาลไว้กราบไหว้นะครับ เพิ่นก็ รวยทั้งเงินทองรวยทั้งน้ำใจนะครับ ต้องขอบคุณตายานะครับ หรือพ่อย่าเป็นอย่างสูงนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม เว้าสู่กันฟังนะครับ
ครับ
ขอบคุณช่องอำพล
ค่ะ
ขอบคุณนักกวนได้หลายเนาะ
นะครับ
มีตัวเลขตัวใดสิบอกพี่น้องแหน่มื้อนี้
ครับที่ มาเราความฝันให้ฟัง
คือมีตามที่ฝันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมฝันได้แบบนี้เนาะถ้าเฮาเว้าอีหยังไปหลายมันอาจจะเกิดการสับสนในตัวเลขนะครับ เอาตามที่เพิ่นบอกมาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ อาจจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับ
680
680 680 บาท
680 บาท
เป็น
680 บาท
แมนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบ่แม่นว่าต้องมาเชื่อช่องอำพลหมดทุกคนนะครับบ่แม่นนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอที่ช่องอำพล หรือช่อง Khon Surin TV นะครับเพิ่นได้ลงคลิปไป
แม่น
มีผู้บ่หวังดีเนาะน้องอามเนาะยูทูบที่ไทยขอโชคลาภหรือมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึงนี่ก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมยายมีศาลตาจันนี่ครับรู้สึกว่า
ค่ะ อ๋อ
มาเรากับ จังใดล่ะ บ่มีความทุกข์ความหนักใจอหย่างเลยเหมือนสบายใจเหมือนเพิ่นจะมอบอีหยังให้จักอย่างจักอย่างหนึงนี่ล่ะกลับไปสิมีแต่โชคแต่ลาภจังซี่แหม
อืม อืม
ครับผม
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับมีความรู้สึกว่าจั่งซั้นรับรู้ได้เลย
ก็ดูที่เสื้ออำพลด้วยนะครับ เป็น 1989
ฮะ เออเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ย
มันก็จ้องไปได้แต่มองเดียวเนาะครับผมเนาะโอ้ย
อ้าว
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเอา
เพิ่งใส่มาครั้งแรกเด้
1989
เด้
เพราะว่า
อยู่
อำพลนี่ผมเข้าใจ
อ๋อ
ยิบจับหยังอยู่ตรงศาลตาเซตาจันยายมีเป็นตัวเลขหมดนะ
ว่า เพิ่นบ่ได้ตั้งใจแท้เพิ่น หยิบไปถือเสีย
ครับ
นี่เนาะ
นี่ถ้าพี่มาวินบ่ท่วงบ่ฮู้ได้นี่
ตัวนี้ เป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเป็น
อืม
เพราะว่าผมมานี่
เอา
สิ่ง
ว่าจะสี่ไปเลขตัวใดเข้าตัวนั้น
เขาเลยเป็นบ่
นี่งวดก่อน
นะครับ
หนึ่ง
สี่ใส่ตัวนี้เลย
ปึ๊บ
งวดที่แล้ว
สี่เลยครับเบิ่งในคลิป
เอา
งวด
อ๋อ
งวด
ก็ได้
นี้เด้
นี้สิงวดนี้สีที่ไหน
งวดนี้หน้าสี่ใส่ตรงนี้
สีที่ไหน
มองได้มองได้
สี่
เอาสี
เพราะว่างวดนี้หน้ามาขอแล้วต้นคลิปน่ะ
ครับ
อืม
งวดแรกนี่หน้าสี่ใส่ตรงนี้
อืม
งวดนี้16เป็นตัวหน้า66นี่ ตอนหน้ามาของวดแรกนี่พวงมาลัยนี่บังหมดเลย
อืม
แต่ว่าหน้ามาของวดนี้พวงมาลัยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดเห็นบ่
อืม
โอเค
เพิ่นให้เบิ่งฟังนี่เลยนี่
อ๋อ อืมนี่เนาะค่ะกับประมาณนี้
นะครับ
นี่แหละ
เนาะค่ะ
ประมาณนี้
16 กับ 50นี่บ่
16
ให้เบิ่งฟังนี่ฟังพุ่นบ่ต้องไป
แมนครับผม
6 กับ 9ตัวเดียวกันนะครับ
เบิ่งเพราะว่าตอนนั้นพวงมาลัยไปบังปิดหมองหันหมด
อย่าลืมเด้อหัวกับเก่าพี่น้องมานี่
เออพี่น้องกัน
แม่
พี่น้องกันเนาะ
โรงเรียน โรงเรียนมาวินเด่นหกกับเก้าพี่น้องกัน
โรงเรียนมาอีกแล้ว นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ตาจันตาเซยามีเพิ่นให้เบิ่งฟังนี่
ครับ
อ๋อเพิ่นให้เบิ่งฟังนี่เนาะค่ะ
งวดนี้นะเพิ่นเปิดปกติพวกมาไล่จะพาดปิดมาเลย
อืม
แต่มือมาขอเพิ่นเปิดมันเปิดให้เห็นฟังนี่เลย
อ๋อ
ก็เป็นความเชื่อส่วน
อืม
แสดงว่าเพิ่นให้ฟังนี่
บุคคลโปรดใช้
มา
เนาะค่ะ
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ขอครั้งแรกเพิ่นให้หนี้เพิ่นบ่ให้เบิ่งหม่องอื่นเลยนี่
อืม
นี่2079กับ 27
อืม
อืม
ได้ทั้งเซียมซีทั้งเลขธูป
90 ก็แม่นตัวนั้น90ก็แม่นตัวงวดที่แล้วนะ
แม่นหมดครับ
อืม
อืม
นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
อ่ะงวดนี้16กับ50
ครับผม
อืม
เนาะ
ของงวด
ครับ
เอาเนาะค่ะ
วันที่ 16 มิถุนายนพศ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะครับ
ครับ
แมน
ปู่เพิ่นจะให้บ่ให้ตาเพิ่นจะให้บ่ให้ก็อยู่ที่ตาแล้วล่ะ
บ่มันเขาลองสีไปที่ใจเจ้าของมึงอะ
บ่แม่น
อืม
บอกว่าเอามือสีที่ใจบ้างอะหนึ่งสอง
เกิด
อยู่ที่ใจบ่
อยู่ที่ใจบ้างเอามือสีที่ใจบ้างนั่นคือโตโตเลย
นั่นเห็นบ่
เออได้ตัวนี้
บ่แม่นว่า
เฮ้ย โอ
เวลาหวยรัฐบาลออกไปแล้วมาว่าช่องของพ่นบ่แม่นเด้
้ เออ
คือเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อน
เออ
ครับ
คือช่องของพ่นมาขอจะเป็นแบบนี้
หูอยู่ แมน
ที่เพิ่นให้มันเป็นแบบนี้
อืม
นะครับเป็นแบบนี้ก็เลยเว้าสู่กันฟัง
อืม ค่ะ
เพิ่นให้เบิ่งฟังนี่อีหลีตอนมานี่
ขนาดสารถือทุบถืออย่างนี้ กับมีความรู้สึกว่าเพิ่นไม่ได้ถือทุบเลย
อืม
เนาะยังเหมือนเดิมเนาะ
มีความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมไหมเพราะว่า
แม่นคือ
ครับ
ยังปกติเฮาก็ยัง ห้าชาแนลคือเก่าไหมมันก็ยังแบบ
อืม <laughs>
เหมือนเดิมคือเก่าไหมนะ
นะครับ
ครับครับ
นะครับ
นะครับผมเนาะ
อ่า
อ่ะขอบคุณครับ
อ่ะโอเคครับขอบคุณทางของคนนำด้วยครับผมเนาะ
ได้ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆ16 มิถุนายน66นะครับเฮงๆรวยทุกคน
ครับครับ
ค่ะ
นะครับถูกหวยรวยเบอร์
ครับ
ครับ
คนละ12 ล้านไปเรื่องวันนี้
โอเคครับผมผู้ชมไปตอนนี้ก็
เออ
เอาแค่นี้ครับผมนะครับสวัสดีครับ
อ่ะก็ขอบคุณช่องอำพลแล้วก็ขอบคุณทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มแล้วก็อีกหลายๆช่องนะครับที่เข้ามา
บ่เป็นหยัง ครับ
ถ่ายทำทาง หลักกิโลเฮียนหลักกิโลตะเซหลักกิโลเยมีหลักกิโลตะจันนะครับ
ผู้มานะครับที่ช่อง Khon Surin TV นะครับเพิ่นได้ลงคลิปไปผู้มานะครับที่ช่อง
แมน
Khon Surin TV นะครับเพิ่นได้ลงคลิปไป
แมน
มีผู้บ่หวังดีเนาะน้องอามเนาะ
แมนครับ
ครับ
มาทุบนะครับมาทุบศาลนะครับศาลตรงตาเซตาจันยายมี่เนี่ย นะครับอาจจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับ
680
680 680 บาท
680 บาท
เป็น
680 บาท
แมน
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ